สภาพสีเป็นยังไง รถมีร่องรอยการผุบ้างไหมนะครับ แต่ถ้าเท่าที่ดูจากรูปอย่างนี้ดี ยกนิ้วโป้งให้เลย ถ้าได้รถมาแล้วมันเป็นรถสภาพเดิมเครื่องเดิมเราก็ดูแลบำรุงรักษากันไปตามมาตรฐานมันนะครับ แต่ถ้าเกิดไปได้รถที่เปลี่ยนเครื่องยนต์มานะครับ ในเมืองไทยก็นิยมใช้กันอยู่ 3-4 บล็อกนะ 1J 2J RB D นะครับ 1UZ นะ 660 เทอร์โบเนี่ยก็มีอยู่ประมาณ 4 บล็อกประมาณนี้นะครับ แล้วแต่ขนาดของรถนะ ถ้าไซส์ซีดานมาตรฐานทั่วไปก็ 1J เครื่อง 2,500 นะสำหรับเครื่อง 2,500 นะก็ซีดานรุ่นใหญ่หน่อยนะถ้าเป็น RB D ก็จะเป็นเครื่อง 2,000 cc นะครับ ก็ไซส์มาตรฐานทั่วไปที่เขานิยมใช้กันนะ รถแต่ละคันก็เป็นรถบ้านสภาพงามๆนะครับ ดูแลกันตามมาตรฐานเป็นอย่างดี แหม นี่ถ้าไม่ติดว่าเมีย3ลูก6รถ5มอเตอร์ไซค์อีก2แล้วก็คันนี้นี่ ยกหูโทรไปเดี๋ยวนี้เลยนะเนี่ย เรารวบรวมรถมือสองคุณภาพดีมาแนะนำให้กับผู้ชมทุกท่านนะครับ ช่องนี้มีแต่รถสภาพดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถซีดานนะครับ รถไซส์มินิคาร์รถหรูรถ VIP รถตู้ หรือแม้แต่มอเตอร์ไซค์หายากซุปเปอร์คาร์
Wow.
สภาพพร้อมใช้งานมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะมองจากด้านหน้าด้านหลังด้านซ้ายด้านขวา ข้างบนหรือใต้ท้องรถนะครับ เป็นรถสภาพที่เรียกว่าดีน่าสนใจมากๆเลยทีเดียว หากท่านสนใจสินค้าอะไรก็ตามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถเป็นบ้านเป็นเครื่องประดับของเล่นอะไรก็แล้วแต่ก็ Facebook Marketplace ก็มีทุกอย่างไว้ให้ท่านเลือกหาอยู่แล้วนะครับ รวมถึงรถยนต์คันนี้ด้วย หากท่านอยากจะติดต่อเจ้าของรถตัวจริงก็รายละเอียดอยู่ในคลิปวิดีโอครับ เจอชื่อผู้ขายก็เข้า Facebook search ชื่อนั้นเข้าไป เดี๋ยวก็เจอครับ